สวัสดีค่ะพ้อกับช่องยายมงอีกแล้ว มื้อนี้ยายมงสิมาเฮ็ด ต้มมันข้าวก่ำพี่น้อง เป็นของหวานมันข้าวก่ำ อันนี้คือมันข้าวก่ำที่ล้างซอย เป็นตอนแล้วก็เอาไปนึ่งพี่น้องนึ่งให้สุกเรียบร้อยแล้วก็ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ เครื่องที่สิเฮ็ดก็มี มีน้ำตาลค่ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ นี่ก็เกลือ นี่น้ำกะทิจ้า นี่เป็นยายมงต้มน้ำไว้ เป็นน้ำใบเตยใส่ลงไป ต้มให้หอมพี่น้อง จ้า ต้มไว้โดนแล้วน้ำเตยก็ออกหอมแล้ว ยายมงก็สิเริ่ม ลงมือเอาอย่างอื่นลง ล้างออกก่อนพี่น้อง น้ำเตยก็ออกหอมแล้วจ้า แล้วก็ น้ำตาลปี๊บลงไปเลย ตีน้ำตาลปี๊บให้แตกค่ะ จ้ะพี่น้อง น้ำตาลปี๊บก็ละลายแล้วเตยเตยก็มีกลิ่นหอมออกมา ต่อไปก็เอาน้ำกะทิลงเลยค่ะ ลงไว้อีกส่วนหนึ่งค่ะพี่น้อง เอาลงหมด น้ำตาลทรายลงไปเลยจ้า เกลือลงไปนิดน้อยจ้ะพี่น้อง บ่ใส่หลายใส่นิดหน่อย มันลงไปเลยจ้ามันนึ่งไว้แล้ว สุกแล้วนึ่งแล้วพี่น้อง ปิดฝาไว้แป๊บนึงจ้า หม้อเริ่มเดือดแล้วจ้ะพี่น้อง หอมใบเตยหอมมันค่ะพี่น้องหอมมันมาก จ้ะพี่น้อง หม้อกำลังเริ่มฟดเริ่มเดือดอีกแล้ว มันก็สุกแล้วล่ะพี่น้อง มันจนสุกแล้ว ก็ให้หม้อฟดแล้วก็สิกะทิลงค่ะ ยายมงสิตักใบเตยเลยค่ะพี่น้อง ต้นหอมของใบเตย ออกแล้ว ยายมงสิตักออก ตักฟองออกเล็กน้อยค่ะ น้ำตาลกับเขากันกับมันอยู่แล้วสุกแล้วค่ะพี่น้อง ต่อไปยายมงก็เอาเสียวน้ำกะทิลงอีกเลย ลงตบท้ายค่ะ น้ำกะทิลงตบท้าย สิปิดไฟเลยค่ะ เสร็จแล้วพี่น้อง ของหวานมันม่วง มันข้าวก่ำแหละพี่น้อง จ้า ของหวานมันข้าวก่ำเราก็เสร็จเรียบร้อย สิตักใส่ถ้วยเลยเนาะพี่น้องบัดนี้ แล้วแล้วจ้า ต้มมัน แซ่บๆของยายมง มันม่วงค่ะพี่น้องโอ้ยมันข้าวก่ำค่ะ มันข้าวก่ำแซ่บๆกันแล้วแล้ว มาเด้อจ้าพี่น้องกินของหวานแซ่บๆนำกันเด้อ คลิปนี้ยายมง ขอสวัสดีค่ะ